ด่าน Level เจ็ด
มีใครอยากถือปืนไหม
ไม่เดี๋ยวจะทำหล่นอีก
Let's go
ลูกตาเลเซอร์
มันรถไปไหนแล้วอ่ะ เอาเลย เอาแล้ว
ใจกันน่าจะยืนได้ไหมเอ้ยนอนนอนไม่เป็นไรหรอก
ตั้งใจการให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวน้ำน่าจะนี้ตั้งได้
ของชี
ตั้งไม่ได้
เอ้ย ระวังกันนะ
ยกไม่ขึ้นอ่ะ
มีเสียง
โอ้
มีเสียงอะไรมา
อะ
มีเสียงอะไรมา ฝั่งไหนเนี่ย มีเสียงมารู้สึก สั่นๆมานี่เลย ไม่เราเราไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ชิว
จ้า อุ๊ย
เฮ้ ได้แล้ว let's go ไปแค่กัน
ทางไหนเนี่ย
ไลท์สติ๊ก
ไป
โอ้
อ่ะ
ไม่นะ ไม่นะ
ใครไปรับไปแล้ว เอาไป เอาโดนไป
โอเค ไอ้นภัส
ชมไม่คิดเสียงชมคิดไปไหน
เอ้ย
ตื่นจากฝันร้าย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
เออ
เงาดำ
บล็อกบล็อกบล็อก โดนบล็อก
ไม่นะนะ เฮ้ยน้ำโดนอีกแล้ว
ว่าต่อฟอแล้วมันจับน้ำอีกรอบหนึ่ง
ตรงตรง ยาวๆ ไม่ทันน้ำต้องรีบเข้าเร็ว
วิ่งมาเร็ววิ่ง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 
เฮ้ยดีนะทัน
เย้ ไม่มีตัวรับพาตัว
มีไม้มีโล่ด้วย
โอ้น้ำลงนะ
มีตัวดาบนะ มีตัวดาบ
เฮ้ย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 เอาน้ำกลับไป เฮ้ยเต็มไปหมดเลย
เอาโดนโดนลง
มีตัวค้อนนะ มีตัวค้อน
อูมาสามเลย
ขอลมขอลม
หัดระวัง
อืมตัวไอตัว
เออเอา
Let's อ่า
เอ้ย โลโลอยู่นี่นี่
อยู่ไหนมา
เมื่อกี้เลเซอร์ลูกตาตรงนี้ดักหน้านี่ตัวจริงกัน
อุ้ยตัวจริงหรือเปล่า
นี่นะเลือดเหลือก็เหลือแค่นี้
เย้ เฮ้ย ร้ายเกิน
เอ้ยนะ
เอา เอ้ย
เฮ้ยนะ
โอ้ย
จบเลย
ไม่นะ
ใครทำอะไรกันวะเนี่ย
ขอโทษ
ไม่นะพาร์ท
มีคนกลั่นแกล้งผม
ไม่นะ
น่าจะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวนะ
น้ำตาย
ทุบยังไงพี่เอาไว้ตรงนี้เหรอ
ไม่น่าจะน่าจะตอนเกิดอะเกิดอะไรนะ
น้ำโดนระเบิดตาย
ตอนเกิดด่านใหม่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบมชุบได้เดี๋ยวแบมชุบได้
น่าชอบตรงนี้
พี่ร้อง
อะไรใครทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง